สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะสำหรับวันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าเข้าหรือหลุดนะคะ แอดให้เด่น 4 กับเด่น 5 ไปนะคะ วิ่งรูดที่ 0 1 4 และ 5 นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเน้นไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า0 กับ 4 เนาะแต่ก็มาเข้าทางสปป.ลาวนะคะ 25 เนาะแนวทางออก 6 ตัวออก 25 95 69 95 69 3 ตัวออก 569 นะคะ 569 2 ตัวบนออก 69 2 ตัวล่างเขาใช้ตัวที่ 4 กับที่ 5 เป็นล่างนะคะ 95 นะคะส่วน 25 ทางสปป.ลาวนะคะ เอาเป็นล่างนะคะ 25 นะคะ พี่น้องจ้าแนวทางนะคะ ถ้าพี่น้องวิ่งรูดเนาะก็จะเข้าทั้งบนและล่างเข้าล่างทั้งคู่นะคะ 95 นะคะ แต่ว่าแอดกระโดดไปนะคะ ได้แค่ 2552 นะคะ มั่นใจว่า 52 เนาะแต่ไปออกทางลาวนะคะ ไปออกทางสปป.ลาวนะคะ 25 ได้ตัวกลับนะคะ 52 เนาะตัวเด่นมานะคะ แต่ว่า 95 รูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋ารูดไม่ถึงนะคะ ขอโทษพี่น้องด้วยนะคะ สูตร 2 นะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็เข้า 95 อยู่นะคะ 59 เนาะตัวกลับ ก็นี่นะคะ ก็เข้า 25 นะคะ ก็เข้าต่อเนื่องมา5 งวดนะคะ งวดที่ออก 103 หลุดไปนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเป็นไงไปดูนะคะ พี่น้องจ๋าเด้งบนล่างนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะตัววิ่งรูดก็เข้านะคะ ตัวเด่นก็เข้าตัวรองก็เข้านะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ แนวทางทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับวันนี้นะคะแอดให้เด่นนะคะ อันนี้รองนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อไปนะคะ อันนี้เลขวิ่งรูดนะคะ เด่นนะคะ เด่น0นะคะ รอง5นะคะ พี่น้องจ๋า เลขวิ่งรูดฟันนะคะ ก็จะมี7มี2มี1นะคะ0นะคะ เรามาเจาะกันนะคะ พี่น้องจ๋า00นะคะ ถ้าไม่มาตัวเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ล็อกอีกเนาะ ก็คิดว่าน่าจะมาให้เห็นนะคะ01 02 03 07นะคะ ส่วน5ก็จะมี50 51 52 54 57นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางทุกแนวทางไปกลับด้วยนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี รูดได้รูดเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารูดได้รูดเลยนะคะ บางทีเจาะบางทีก็เจาะไม่ถึงบ้างกระโดดบ้างนะคะ01นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ01 02 20 07นะคะ ส่วน5นะคะแอดก็ชอบที่50 52 57นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่5เดือน8ปี64นะคะ20 นาฬิกานะคะ30 นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ ทางไทยนะคะ พี่น้องจ๋าทางไทยเนาะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ สูตรนี้นะคะได้มาจากการคำนวณนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ